สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะตามที่สัญญากันไว้ใช่ไหมคะคุณครูบอกว่าวันศุกร์นี้เราจะมาเรียนในเรื่องของธรรมชาติรอบตัวกันค่ะเด็กๆธรรมชาติรอบตัวนะคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยหนังสือเล่มไหนหนังสือเล่มนี้นะคะอ่าในเล่มนี้ก็จะเป็นหนังสือธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณครูก็จะพาเด็กไปเรียนรู้ในเรื่องของสัตว์ป่าต่างๆค่ะสัตว์มีประเภทอะไรบ้างเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูก็จะสอนในเรื่องของวิธีการดูแลอนุรักษ์สัตว์ป่าค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูก็จะอธิบายให้เด็กๆได้ฟังก่อนนะคะว่าสัตว์ป่าคืออะไรสัตว์ป่านะคะเด็กๆลองนึกจินตนาการดูนะสัตว์ป่านั่นก็คือสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกหรือจะเป็นแมลงต่างๆนะคะที่ดำรงชีวิตหรือมีชีวิตอยู่ในป่าหรืออาศัยอยู่ในป่าใช่ไหมคะและเด็กๆรู้ไหมคะว่าเจ้าสัตว์ป่าเหล่านี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนคะสัตว์เหล่านี้ก็ต้องอาศัยอยู่ที่ตามป่าอยู่ในป่าใช่ไหมคะอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะทีนี้ว่าตั้งแต่อดีตเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะคะทำไมคะป่าไม้เนี่ยก็เป็นแหล่งที่ทำไมคะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ใช่ไหมคะแต่ในปัจจุบันนี้นะคะป่าไม้เนี่ยได้ถูกทำลายไปมากเลยค่ะนั่นก็คือใครเป็นผู้ทำลายคะมนุษย์เรานั่นเองใช่ไหมคะเรานำไม้มาทำ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆใช่ไหมคะมาทำเป็นอุปกรณ์ต่างๆเลยนำไม้มาใช้ประโยชน์เยอะๆมากๆเลยใช่ไหมคะทีนี้เมื่อเราตัดไม้ไปเนี่ยเราก็ทำลายบ้านของใครคะบ้านของสัตว์ป่าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเราไปทำลายบ้านของมันทีนี้มันจะมีที่อยู่ไหมล่ะคะมันก็ไม่มีที่อยู่พอไม่มีที่อยู่ปุ๊บมันก็จะเกิดการสูญพันธุ์ค่ะคำว่าสูญพันธุ์ก็หมายความว่าสัตว์ป่าเหล่านั้นนะคะก็อาจจะตายไปหรือหมดไปค่ะเด็กๆสัตว์บางชนิดนะคะเป็นสัตว์ที่อาจจะออกลูกแค่เพียงตัวเดียวแล้วก็เป็นสัตว์ที่เกิดยากมากเลยใช่ไหมคะเมื่อมันเกิดการสูญพันธุ์เนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วใช่ไหมคะสัตว์ป่าใช่ไหมคะอ้าวทีนี้ เราก็เรียนรู้ไปในเรื่องคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะคุณครูให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยค่ะในหนังสือธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะและเด็กๆนะคะเปิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะในหน้าที่สิบและสิบเอ็ดค่ะไปพร้อมๆกันเลยเด็กๆคะในหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบเลยค่ะเรามาดูที่หน้าสิบกันก่อนนะคะในหน้าที่สิบนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการรู้จักสัตว์ป่าค่ะเมื่อกี้คุณครูอธิบายไปแล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์ป่าก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่านะคะเด็กๆแล้วสัตว์ป่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ทำไมด้วยคะบางชนิดก็จะเป็นสัตว์ที่ดุร้ายใช่ไหมคะหรือบางชนิดเนี่ยอาจจะเป็นสัตว์ที่ มันต้องการที่อยู่กว้างๆค่ะเด็กๆ เราไม่สามารถที่จะนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ อย่างเช่นมีใครบ้างไหมเลี้ยงช้างที่บ้าน หรือมีใครเลี้ยงยีราฟที่บ้านไหมคะ หรือมีใครเลี้ยงเสือไว้ที่บ้านหรือเปล่าเอ่ยนะคะ สัตว์ป่านั่นก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่านะคะ เราจะไม่นิยมนำมาเลี้ยงที่บ้าน เพราะบางทีเนี่ยบางชนิดเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้ายใช่ไหมคะ เราก็ไม่สามารถที่จะนำมาเลี้ยงได้นะคะอ้าวเรามาเริ่มดูกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆ มีคำศัพท์ทั้งหมด ห้า คำค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็เคยเรียนกันไปบ้างแล้วนะคะ เด็กๆต้องจำคำอ่านให้ได้นะคะ บางทีเนี่ยตัวภาษาอังกฤษเด็กๆยังจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ แต่ให้จำคำอ่านแล้วก็คำแปลให้ได้ก่อนนะคะอ้าวเรามาดูกันเลยเอาคำแรกนะคะ เอาตัวสีเหลืองๆคอยาวๆเนี่ยเรียกว่าตัวอะไรคะ ยีราฟนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่าอะไรนะ เรามาสะกดพร้อมๆกันก่อนนะ มีตัว G I R A F F E giraffe แปลว่ายีราฟนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวสีฟ้าๆอยู่ตรงกลางเลย เจ้าสัตว์ตัวนี้เราจะเห็นอยู่ตามป่าเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาตัวใหญ่เขาก็ต้องอาศัยในที่ที่ใหญ่ๆใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในป่าเนี่ยพื้นที่ป่าก็จะมีความกว้างใหญ่มากเลยนะคะ อ้าว เรามาดูกันสิ มีตัวอะไรบ้างนะเด็กๆ E L E P H A N T เราจะอ่านว่าอะไรนะ เด็กๆลองช่วยครูอ่านสิคะ elephant นะคะ elephant แปลว่าช้างค่ะ ต่อไป โอ้โห เจ้าม้าตัวนี้เขาเรียกว่าม้าอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย เราเรียกว่าม้าลายค่ะ มีตัวอะไรบ้างนะ Z E B R A อ่านว่า zebra แปลว่าม้าลายค่ะ ต่อไปค่ะ นี่เจ้าป่าเลยค่ะ เป็นสัตว์ตัวใหญ่มีขนฟูฟูพองๆตรงนี้อ้าวเด็กๆลองเดาสิคะว่าเจ้าสิงโตตัวนี้เป็นสิงโตตัวผู้หรือตัวเมียนะ สิงโตตัวนี้เป็นสิงโตตัวผู้ค่ะ เพราะมันจะมีตรงไหนคะ ขนที่คอมันเยอะมากเลยใช่ไหมคะอ่าวิธีการสังเกตนะคะ แต่ถ้าเป็นสิงโตตัวเมีย มันจะไม่มีขนตรงข้างหน้านะคะอ้าวเรามาอ่านสิคะ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า lion L I O N lion แปลว่า สิงโต ตัวสุดท้ายนะคะ โอ้โห นอนสบายเลย เจ้าตัวนี้เราจะอ่านว่าอะไรนะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เสือภาษาอังกฤษอ่านว่า tiger เก่งมากค่ะ T I G E R tiger แปลว่า เสือค่ะ เด็กๆ เอามาเลี้ยงที่บ้านได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ มันเป็นสัตว์ดุร้ายนะคะ อ้าวเด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ ในรูปด้านบนตรงนี้นะคะ เขียนตามรอยประแล้วก็ฝึกหัดอ่านภาษาอังกฤษที่คุณครูเนี่ยสอนอ่านไปไปเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ ให้ฝึกหัดอ่าน ต่อไปค่ะ เรามาดูข้างบนนี้สิอ่ะดูข้างล่างดูข้างล่างก่อนนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยสังเกตภาพจากด้านบนค่ะ แล้วก็กากบาททับภาพสัตว์ที่ไม่มีในภาพด้านบน ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆจำหน้าของสัตว์แต่ละตัวเอาไว้นะคะ แล้วก็เรามาดูข้างล่างสิคะว่า เจ้าตัวไหนบ้างนะที่ไม่มีในภาพข้างบนเด็กๆก็กากบาททับไปเลย เวลาที่กากบาทนะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆเนี่ยกากบาทให้เต็มภาพไปเลยอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวครูทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ข้างบนนี้ตัวแรกจะเป็นสัตว์ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะอ่านว่าอะไรนะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนทีหลังนะคะ เอานี้ก่อนนะ เอาคำศัพท์แค่ห้าคำให้เด็กจำให้ได้ก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้เราจะอ่านว่านกฮูกนะคะ นกฮูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนคำศัพท์ทีหลังนะ นกฮูกมีไหมเอ่ย มีไหมคะ ถ้าไม่มีก็ให้เด็กๆ กากบาทแบบนี้ค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ทับไปเลย แบบเล็กๆไม่เอานะคะ เดี๋ยวคุณครูมองไม่เห็นนะอ้าวเสร็จแล้วดูรูปตัวต่อไป ถ้ามีรูปช้างเหมือนกันเลย เด็กๆต้องกากบาทไหมคะ ไม่ต้องนะคะ ให้เด็กๆว่างปล่อยว่างทิ้งไว้ มากากบาททับภาพสัตว์ที่ไม่มีในด้านบนนะคะ อ้าว เสร็จแล้วเรามาดูอีกหน้าหนึ่งค่ะ ในหน้าที่ สิบเอ็ด โอ้โห เด็กๆทำมาบ่อยแล้วนะคะ ในเรื่องของการจับผิดภาพนะคะ การจับผิดภาพนี้ก็จะเหมือนกันค่ะ จะมีทั้งหมด เจ็ด จุดที่ไม่เหมือนกัน ก็ให้เด็กๆกากบาททับตรงที่มันแตกต่างจากเพื่อนนะคะ อ้าว เด็กๆคะ วันนี้นะคะ การบ้านก็จะมีทั้งหมด สอง หน้าค่ะ นั่นก็คือหน้าที่ สิบ และก็หน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ เด็กๆคะ วันนี้นะคะ อย่าลืมนะไปทำการบ้านมาด้วยนะคะ และคุณครูขอทบทวนนิดหนึ่งค่ะ สัตว์ป่าจำได้ไหมคะ นั่นก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่า เป็นสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะ ที่อาศัยอยู่ในป่า และก็จะมีประเภทอื่นก็คือประเภทของสัตว์เลี้ยง เด็กรู้จักสัตว์เลี้ยงไหมคะ สัตว์เลี้ยงก็จะแบ่งเป็นสามประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงที่เราใช้มาเป็นอาหารค่ะเด็กๆ เลี้ยงมาเป็นอาหารนั่นคืออะไรบ้างคะ หมู ไก่ ปลา นะคะ สัตว์เหล่านี้เนี่ยเราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารให้เรารับประทานใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ชนิดที่สองนั่นก็คือสัตว์ที่เราเลี้ยงเอาไว้ใช้งานค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างนะเด็กๆนึกสิคะ สัตว์ที่เราเอาไว้ใช้ไถนานั่นก็คือตัวอะไรคะ ควายหรือวัวใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ สัตว์เลี้ยงชนิดที่สามนั่นก็คือสัตว์ที่เราเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นค่ะ อะไรบ้างนะเด็กๆ บ้านเด็กๆ มีสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ดูเล่นบ้างหรือเปล่าเอ่ย สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ดูเล่นก็จะมีแมว สุนัข ปลา หรือจะเป็นนกก็ได้นะคะ อันนี้คือสัตว์ที่เราเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นสามารถเลี้ยงได้ที่บ้านได้นะคะ วิธีการดูแลนั่นก็คือเด็กๆคะก็ต้องทำไมคะดูแลให้อาหารเขาเวลาที่เขาไม่สบายเราก็ต้องพาเขาไปรักษาไปพบหมอนะคะ ซึ่งเป็นหมอที่รักษาสัตว์โดยเฉพาะนั่นก็คือสัตวแพทย์นะคะ ก็ต้องพาเขาไปรักษาให้เขาทำไมคะเขาอยู่กับเราเราก็ต้องดูแลเขาใช่ไหมคะให้อาหารให้ว่าให้ความดูแลเอาใจใส่เขารักเขานะคะเอาละค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราก็เรียนรู้ไปในเรื่องของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่านั่นคือสัตว์ป่ากันไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในวันอังคารค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ